นายวีระนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีเปิดสระว่ายน้ำเทศบาลเมืองสตูลโดยมีนายประสิทธิ์แบ้สกุลนายกเทศมนตรีเมืองสตูลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสตูลคณะกรรมการดำเนินงานสื่อมวลชนประชาชนนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสตูลเข้าร่วมพิธีเปิดเป็นจำนวนมากนายประสิทธิ์แบ้สกุลนายกเทศมนตรีเมืองสตูลกล่าวว่าสระว่ายน้ำเทศบาลเมืองสตูลได้รับการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเพื่อก่อสร้างสระว่ายน้ำที่มีขนาดความกว้าง ยี่สิบห้า เมตรความยาว ห้าสิบ เมตรลึก หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐานใช้สำหรับในการแข่งขันสนับสนุนกิจกรรมด้านกีฬานันทนาการและเพื่อพัฒนาเยาวชนและประชาชนให้มีความสนใจในกีฬาว่ายน้ำมากยิ่งขึ้นรวมถึงให้บริการแก่ประชาชนที่มีความต้องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีการธาราบำบัดและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจในพื้นที่และในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ชมรมว่ายน้ำจังหวัดสตูลได้กำหนดจัดการแข่งขันว่ายน้ำเพื่อเปิดสระเป็นครั้งแรกโดยมีนักกีฬาว่ายน้ำจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมแข่งขัน
นักกีฬายอดเยี่ยมอันดับหนึ่งกันเชียร์ห้า นี่ครับมา